วันนี้มาทำเปียกปูนอ่อนฟักทองทานกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะใส่มะพร้าวขูดลงไปด้วยค่ะ ฟักทองเราจะใช้สามขีดนะคะ จากนั้นนำไปล้างทำความสะอาด คว้านไส้ออกค่ะ แล้วก็ปอกเปลือก เพื่อนๆจะใช้ฟักทองแบบไหนก็ได้นะคะ ฟักทองอ่อน ฟักทองญี่ปุ่น หรือฟักทองแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเรานำมาหั่น หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าชิ้นเล็กก็จะสุกง่ายหน่อยค่ะ เพราะเราจะเอาไปนึ่ง หรือเพื่อนๆจะเอาไปต้มก็ได้ค่ะ ทำวิธีไหนก็ได้ค่ะ ให้ฟักทองสุกนิ่มเลยนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดค่ะ นำฟักทองลงไปนึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่ง ยี่สิบ นาทีค่ะ จนกว่าฟักทองจะสุกสุกแล้วเพื่อนๆก็ตักขึ้นมาบดได้เลยค่ะ บดตอนร้อนๆจะได้ละเอียดง่ายค่ะ หรือจะนำไปปั่นก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะใช้มะพร้าวทึนทึกขูดด้วยนะคะ เราจะใช้หนึ่งลูกค่ะ ขูดเป็นฝอยค่ะ พอขูดเสร็จแล้วนำไปนึ่งห้านาทีค่ะ เพื่อนๆจะคลุกเกลือก็ได้หรือไม่คลุกก็ได้ค่ะ จากนั้นเราเตรียมมาร่อนแป้งค่ะ วันนี้เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าเจ็ดช้อนโต๊ะ แป้งเท้าแย่ม่อมสองช้อนโต๊ะ แป้งมันสองช้อนโต๊ะค่ะ นำทั้งสามแป้งลงมาร่อนให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นเราใส่น้ำปูนใสสองกระบวยค่ะ เพื่อจะนวดแป้งก่อนค่ะนวดแป้งให้ละลายเลยนะคะ และตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะ ความหวานปรับตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยค่ะ คนน้ำตาลให้ละลายเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆ จากนั้นใส่ฟักทองที่เราบดเตรียมไว้ค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเนื้อขนมเข้ากันดีค่ะ สูตรนี้ใช้น้ำปูนใส เก้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ น้ำเปล่าสะอาด สามร้อย มิลลิลิตร เพื่อนๆจะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นกะทิก็ได้ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างจนเข้าที่แล้วเรานำมากรองหนึ่งรอบค่ะ กรองเอาเนื้อฟักทองแป้งที่เป็นก้อนออกนะคะเวลากวนขนมเนื้อเปียกปูนของเราก็จะได้เนียนสวยค่ะ พอกรองจนได้ที่แล้วเราก็เทน้ำปูนใสที่เหลือใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟแรงเลยค่ะตอนแรก เราจะใช้ไฟแรงจนกว่าเนื้อขนมของเราจะหนืดค่ะ พอเนื้อขนมของเราหนืดขึ้นแล้วเพื่อนๆต้องปรับเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าขนมของเราจะสุกใสค่ะเพื่อนๆอย่าพักมือนะคะ ไม่นั้นก้นกระทะก็จะไหม้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดที่จะใช้กระทะทองเหลืองแนะนำให้เพื่อนๆใช้กระทะเทฟลอนค่ะ กระทะเทฟลอนจะไหม้ยากและขนมก็จะไม่ค่อยติดกระทะค่ะ พอขนมของเราหนืดข้นแล้วเพื่อนๆปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาทำหน้ากะทิกันค่ะ ใช้กะทิ ยี่สิบ ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากันดีก่อนแล้วค่อยเปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ พอน้ำกะทิเราเริ่มหนืดรีบปิดแก๊สเลยค่ะ นำงาขาวไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วนำมาคั่วค่ะ คั่วจนสุกค่ะ แล้วพักไว้ให้หายร้อนก่อนค่ะ เพื่อนๆจะนำไปบดนิดหน่อยเพื่อให้กลิ่นของงาหอมก็ได้ค่ะ ขนมของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆก็บรรจุใส่กล่องใส่ถ้วยใส่ชามที่เรามีหรือเตรียมไว้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำสูตรนี้ไปสร้างรายได้ก็ได้ค่ะ เปียกปูนต้นทุนน้อยมากเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆลองไปทำสูตรนี้ชิมดูนะคะ ทั้งสวยทั้งอร่อยเลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ส่งท้ายคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเชียงรายและทุกๆท่านที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ และขอให้ทุกท่านทุกชีวิตปลอดภัยค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะ ทางเพจ Cheng-Cooking ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยค่ะ สู้ๆนะคะ